ครับคุณนนท์พวกครับ เจอเด็กแนวอีกแล้ว
ไหน
<laughs> เด็กแนวเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
ไหน
มั่วละ
ไหนไหน ไหน ไหน
<laughs> มั่วละ
ไหน ไหน ไหน
เห็นยังอยู่หัน
ไหน
ฮะ
ไหนบ่
ใส่เห็ดผัวมาเบิงมาเบิง
บ่มี
ฮะเอายืนซ่อมยัง ฮะ ยืนซ่อมยัง สิมีหยังหัน สิมีหยัง
บ่ห่างนกอันนี้
มึงหันเอาเห็นนกเป็ด
นกแดงๆ
ฮะ นกเป็ด มึงรู้จักไหมนกเป็ดนั่นเป็ดน้ำนั่น บ่แม่นอยู่กลางทงพุ่น
ฮะ
อยู่กลางทงพุ่น มันมีลูกน้อยพร้อม ลูกน้อยมัน
ให้ไหน
ลูกน้อยมันสามสี่ตัว
ฮะ
ลูกน้อยมันสามสี่ตัว
ได้
อยู่ไฮใหญ่
ให้ไหนวะ
อยู่ไฮใหญ่ยังวะ
ตัวไหน
ฮะ
ให้ไหน
เนี่ยไฮใหญ่
ฮะ
ให้น้อง
น้องซ่านี่
อืม พูดให้น้องใหญ่พุ่น ให้น้ำเลือก
ข้างไหน
ลูกมันสามตัวสี่ตัวเขาต้องฝักเขาต้องออก มันลอยน้ำดีหันนี้เฮามึงหันหาบัวหอนปลาเขาหกไหล ใส่ใส่เฮ็ดพออยู่ใส่ไปเบิ่งมา
องศาสองต้นนั่นวะ
ฮะ
องศาสองต้นอยู่หัน
ใส่
น่ะแม่นบ่
พูนอยู่กลางทงพูน
เออ บ่แม่นอยู่เทิงต้นบักม่วง
เลยไปอีก
ฮะ
เลยไปอีก พูนอยู่กลางทงไกลๆพุ่นนี่วะ มามาเบิ่งหาหยังก็มากินหาเห็ดพอบ่ มาเบิ่งเห็ดพอนี่
มันบ่มี
ฮะ
บ่มี
หาแล้วบ่ หายัง
หาเดี๋ยว
พ่อใหญ่ไปใส่มื้อนี้
ใส่มาไปเบิ่งเห็ดตัวไหน
พ่อใหญ่อยู่ไส
ตึกแฮะ
ไปโดนแล้วบ่
ไปบังเสา
แล้วไปทุกมื้อบ่
พาไปเบิ่ง
แล้วไปทุกมื้อไปเบิ่งมันก็บ่เห็นสิไปเบิ่งอีหยัง
มาไปเบิ่งมัน
หึ
ไปเบิ่งห่าง
บ่มีหางบ่เห็นหางมัน เห็นแต่แม่นบินว่อนอยู่หั่นมึงหั่นนี่
ลูกมันน่ะ
ลูกมันเห็นอยู่กลางทงหมดแล้วจะเสียไปไสล่ะ
มันบ่มี
ไสนี่บ่เฮ็ดพอ
ฮะ
ไส
มันบ่มี
ไสเฮ็ดพอ
ไปตัวเนา
โอ้ยมีแต่เห็ดเน่า มึงมายืนซ่อมจังซี่นี่มัน มันจะเฮ็ดพอเนา
หัว เวิร์ดหรือบ่
เบิดนี่หยัง
ลูกนก
ฮะ มันหาบ่เห็นยังว่า
กกสัตว์จิกต้นฮะ
ปุ่นกกขาสามสี่ต้นอยู่กลางทงปุ่น เนี่ยต้นสูง
ที่มีหางนกบ่
ใจมันบ่มีห้างเด้ล่ะ ปุ่นแมนบินอยู่กลางทงเห็นปูนแมนบินอยู่กลางทง
ใช่
บินหาลูกมันที ลูกสงสัยลูกมันเสีย
ใช่ว่ะ
มันหาลูกมันบ่พอที
ใช่มัน
มันบินอยู่กลางทงบนนึงวะ
บ่มี
หืม
บ่มี
โอเค